เชิญค่ะ
ดีผมจะหารองเท้ามือสองไปขายครับ มีเกรดไหนบ้างครับ แล้วขั้นต่ำกี่คู่
แต่ละประเภทมีขั้นต่ำ30 คู่ค่ะ มีรองเท้าผ้าใบแบรนด์ชาย แบรนด์หญิงของเด็ก กับรองเท้าแฟชั่นหญิงค่ะ
แล้วอย่างนี้ผมคัดเองได้เลยใช่ไหมครับ
ได้ค่ะ
ขอไปดูหน่อยนะครับ ว่ามีแบบไหนบ้าง
ค่ะ อันนี้ผ้าใบแบรนด์ชายเกรดพรีเมียมราคาส่งคู่ละ 260 ค่ะ
แล้วอย่างนี้ผมเลือกเองได้เลยใช่ป่ะครับ
ได้ค่ะ
ขั้นต่ำกี่คู่นะพี่
ขั้นต่ำ30 คู่ค่ะ อันนี้เป็นเกรดรองหัวชายค่ะ
เกรดรองหัวชายนี่มันแตกต่างกันยังไงครับ
สภาพกับรุ่นค่ะสูงกว่าพรีเมียมค่ะ
แล้วถ้าอย่างนี้ผมไม่สะดวกมาผมสั่งส่งได้ป่ะครับ
ได้ค่ะ ที่ร้านมีบริการจัดส่งให้ค่ะ อันนี้เป็นเกรดหัวหญิงค่ะ อันนี้ก็เป็นเกรดหัวหญิงค่ะ เป็นพิเศษขาวค่ะ นี้เป็น Converse Vans ค่ะ รองเท้าที่ร้านเราทุกคู่ไม่มีทำพื้นตัดส้นแกะกรีดลายค่ะ ขอบยางก็ดีมากนะคะ ไม่มีเตะนะคะ เท้าเด็กเกรดหัวค่ะ มีทั้งแบบปลีกและแบบส่งนะคะ ถ้าพี่ไม่สะดวกมามีจัดส่งให้นะคะ หรือสามารถมาเลือกหน้าร้านเองได้ค่ะ ก็เป็นเด็กหัวเหมือนกันค่ะ ขาวล้วนค่ะ ดีมากนะคะ อันนี้เป็นเกรดแฟชั่นค่ะ ถ้าพี่ไม่สะดวกมาติดต่อทางนี้ได้เลยนะคะ